สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติจากการโพสต์ของแม่อังในวันที่ สิบแปด มีนาคมเรื่องแรกเกี่ยวกับความทรงจำแม่อังมีโพสต์ภาพความทรงจำดีๆกับหนึ่งปีที่ผ่านมาทริปกับคุณกาดญี่ปุ่นครั้งแรก เด็กน้อยของแม่ ทริปนี้กับคุณกาด ต่อด้วยความทรงจำดีๆสองปีที่ผ่านมาแม่อังมีโพสต์รักนะสามหนุ่มวันนี้พี่ไรอันทำงานน้องแพทริกไปเข้าค่ายสู้ๆนะสองหนุ่มรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดไรอัลกาจบัณฑิตกิตตินันจำปาสิน และเรื่องที่สองแจ้งเปลี่ยนเวลาการขึ้นเวทีของลูกชายในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี หกแปด ครั้งที่ สี่สิบสาม เดิมทีแม่อังเคยแจ้งไว้น้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาล่าสุดแม่อังมีโพสต์วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเลื่อนเวลาแสดงมาเป็น สิบสองนาฬิกานะคะทุกคนและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบไรอันในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังนปราและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ